นะครับ ทีมเราก็มีเพลงนะครับเดี๋ยวเชิญคุณแพทต้นเสียงหน่อย
อาเชิญขอเชิญทุกคนร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้กับวันเกิดท่านประธาน แล้วก็น้องไทม์แล้วก็บริษัทไทม์ลี่ด้วยค่ะอ่ะหนึ่งสองสามให้
โชคดีสุขสีวันเกิด ให้ประเสริฐให้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีหลากอยู่ ทำสิ่งใดจงรุ่งร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ก็ขอให้บริษัทไทม์ลี่ยั่งยืนคู่กับทุกคนยาวนานตราบนานเท่าชั่วชีวิตจะหาไม่เลยค่ะ
Happy birthday to you.
ครับก็เรามีเรามีเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เรามีเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สมพงศ์ครับ เป็นเวอร์ชันนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนนะครับ เพลงอวยพรปีใหม่เชิญเลยครับ
เมื่อกี้เราอวยพรวันเกิดของบริษัทนะคะแต่นี้จะขออวยพรย้อนหลังเพราะว่าท่านประธานเกิดเมื่อวานนี้แต่ก็ไม่สายเกินไปนะคะขอให้เรา ช่วยกัน ตั้งจิต ให้กับท่านประธานด้วยนะคะ เรามาอวยพรพร้อมกัน ให้ชีวิตมั่นขวัญยืนให้ชีวิตมีแต่สดชื่น ให้ระรื่นชื่นบาน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เนื่องด้วยเมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านประธานนะใครขอเรียนเชิญคุณชัยอนันต์อวยพรวันเกิดให้แก่ท่านประธานด้วยค่ะ
ครับผมก็ในนามทีมชัยนันท์หรือว่าพวกเราทั้งหมดก็แล้วกันนะครับ ขอให้คุณก้อยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่ไปนานตราบเท่านานเท่านานเลยนะครับ และให้ไทม์ลี่เติบโตเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับ มีสมาชิกหลักแสนหลักล้านเร็วๆนะครับ แล้วก็พวกเราก็มีรายได้นะครับ อยู่มั่นคงทุกคนนะครับ พวกเรานะครับหันหน้าทางคุณก้อยแล้วก็บอกว่าขอให้คุณก้อยจงสุขภาพแข็งแรงนะครับพูดคำนี้นะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวขอเรียนเชิญทีมคุณอนันต์ถ่ายรูปกับคุณก้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปไว้ก่อน